นักกีฬาระดับประเทศในกลุ่มนคร street fight รชตะ
หลายคนปรากฏตัวขึ้นในกลุ่มนคร street fight บ้างเป็นพนักงาน บ้างเป็นข้าราชการ บ้างก็เป็นมีทั้งครูบาอาจารย์รวมไปถึงอาชีพอื่นๆ นักกีฬาต่อสู้จากหลายแขนง ทั้งที่มีเวทีอื่นๆ ให้ขึ้นต่อสู้อยู่แล้ว แต่พวกเขากลับเลือกที่จะมาเวทีข้างถนน หนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม นี่คือรชต นักเทควันโดระดับประเทศ เจ้าของเหรียญรางวัลระดับชาติในกีฬาแห่งชาติ รวมทั้งถ้วยนักกีฬาดีเด่นที่วางอยู่ข้างๆผม และยังเป็นนักสู้ในปันจักสีลัตและมวยไทย
เราเริ่มต้นที่รชตะปะทะกับครูปาล์มครับ รชตะนวมสีน้ำเงินส่วนครูปาล์ม นวมแดงครับ หลบมาครับรชตะเข้า 1-2 แล้วก็ตามด้วยแจ๊บ
โอ้
สเต็ปเท้าถอยฮุกโอ้โห
ฮุกสวย
ครูปาล์มต่อยล่างยังไม่ถึงครับ 1-2 รชตะ
พอเขาถอยเราถอยให้ทันนะวงกลมอ่ะ
หามุมเข้าอยู่ โอ้แย็บไป2ที ครูปาล์มจะต่อยท้องครับ ยับยังไม่ถึง ฮุกไม่โดน รชตะโอ้ยับได้ทีหนึ่งครับ ฮุกซ้าย ยับโอ้ 1-2 โดน ครูปาล์มต่อยยังไม่ได้ฮะ รชตะ 1-2 แล้ว ต้องเข้าดีๆครับตัวใหญ่มากนะครับ ครูปาล์มหนัก80กว่านะครับ เพราะฉะนั้น กล้ามใหญ่ด้วย โอ้โหโอ้ย รชตะก็ยับไปแล้วก็ 1-2 ฮุกโดน ยับ
หมดเวลาพักยกพักยกพักยก
หมดยกก่อน ไปแก้เกมมันก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อยกที่2ลุยเลย รชตะอู้ double ยับแล้วตามด้วย cross ถอยมาครับ สเต็ปเท้าทำงานดีครับรอบนี้ แล้ว เอ้า เลือดกำเดาครับเลือดกำเดาไหล
เราดูก่อนว่ากำเดาหยุดไหมถ้าเขา
หมัดของรชตะค่อนข้างรวดเร็วครับมองแทบไม่ทันว่า
เช็ดให้หน่อยดิ
ไปใส่ เข้าเป้าตอนไหน เลือดไหลเรียบร้อย แต่ ยังไหวครับครูปาล์มลุยต่อ ฮุกขวายังไม่โดน ครูปาล์มโอ้ย โอ้โดนลำตัวครับฮุกซ้าย โอ้โดน รชตะก็ ถอยมาก่อนโอ้สลิปซ้าย เปลี่ยนการ์ดแล้วฮุกขวาแย็บซ้าย โอ้ 1-2 โดน 1-2 ลำตัวโดน แย็บ 1-2 ฮุกซ้าย
ดักเก็บ
บล็อก ครูปาล์มเข้า จะลำตัวครับ
20 วิสุดท้าย
ครูปาล์มต่อยลำตัวค่อนข้างดีนะครับ แต่รชตะเหมือนจะใช้สเต็ปเท้าเทควันโด ก็เลยตามตัวค่อนข้างยากเห็นไหมฮะ สังเกตดูดีๆ เห็นไหม
2 1
แล้วหมดยก เรียบร้อยลุยกันต่อครับรอบนี้รชตะปะทะกับต้นน้ำครับ ต้นน้ำมีสไตล์เป็นคล้ายๆกับ เหมือนกับมวยสากลสมัครเล่นนะครับ นี่รชตะบล็อกไว้ ต้นน้ำ โอ้ยต่อยลำตัวครับแล้วถอยรชตะต่อยลำตัวแล้วลำตัวได้อีกทีหนึ่ง อัดลำตัวโอ้ยอัดที่ใบหน้าครับ สะเทือน นี่ครับ ต้นน้ำต้องจัด head guard ก่อน แล้วเจ็บไป รชตะอัดลำตัวโดนครับ ต้นน้ำโอ้โห โดน แล้ว แย็บโดนครับรชตะยังไง โอ้ถอยมาก่อน อัดลำตัว ต้นน้ำก็โอ้ยโดน ต้นน้ำแย็บไป โอ้จะฮุกขวายังไม่โดนครับ 1-2ยังไม่โดน แย็บโดน แลกแย็บกันครับ อัดลำตัวครับ อ่ะ แล้ว ชิงกว่าชิงพริบกันโอ้ยฮุกขวาเกือบไป อัดไปโอ้ขวาโดน 1-2โดนโอ้ย แม่ ลุยต่ออีก 1-2 อีก อ้าว
แตกแล้ว
เลือดกำเดา ไหลอีกแล้วครับ แตกไป2คนละ
สู้ต่อได้ไหม
มา ใครต่อยกับรชตะส่วนใหญ่เลือดกำเดาไหลแทบทุกคนครับ แล้ว 1-2
หมดเวลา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 
อัดลำตัว โอ้โหหมดเวลาครับ ไป
พักก่อนพักก่อนล้อมหน่อยเร็ว
ยังไง ยกที่2ครับ
ล้อมวงกลมล้อมวงกลม
1-2แล้วสเต็ปถอย มาสลิปพร้อมกับสเต็ป อัดลำตัว 1-2 อ้ายเกือบไป
ระวัง ดี
โอ้ยปัดหมัดแล้วต่อยครับนี่ครับปังปังโอ้โห
ดี
ต้นน้ำ ตามไปโอ้ยอัดขวาเกือบไป ถอยทันครับต้นน้ำเนี่ยนี่ double jab แล้วตามด้วย cross โอ้รชตะก็ สลิป พร้อมกับ roll แล้วสเต็ปเท้า แลกกันละ
สวย
แลกกันละ แลกกันละโอ้ยยังไม่โดนโอ้ยโดน โอ้สเต็ปเท้าเร็วมากครับ1-2อัดลำตัว ดูดิ ยังไงต่อ double jab ตามด้วย cross jab
แล้วเดี๋ยวจะบังกล้อง
โอ้หัวอยู่ไม่นิ่งครับต่อยไม่ค่อยจะโดน สเต็ปเท้าไปเรื่อยครับเปลี่ยนมุมก่อน 1-2 อือหือ ยับโดนฮุกยัง น้ำ ตามไป double ยับลำตัวยังไม่โดน รชตะสวน แล้ว รัวครับรัว
หมดเวลา
หมดยกแล้วครับ อ่ะคนต่อไปครับ ปะทะกับฟิลชะอวด
เฮ้ยมากันตรงนี้หน่อยสักคน
รชตะ นมแดงครับฟิลชะอวดนมเงิน รอบนี้เป็นคิกบ็อกซิ่งครับ ฟิลชะอวด ซ้อมอยู่ในค่ายมวยไทยนะครับ
กิดไปไหนแล้วกิ ดกรรมการ
หวดไปโอ้โหเตะคืนถีบหน้าโอ้โห บังแล้วก็เตะลำตัวทีนก่อนดูทีถีบหน้า ฟิลถีบ ฟิลถีบอุ้ยสวนด้วยหมัดครับรชตะ ซ้ายไป ยังไม่โดนอัดขวาติดการ์ด แล้ว ต่อยขวาต่อยซ้าย หวดขวา รชตะหามุมอยู่โดนซ้ายขวาโอ้สลับละโดนละ โอ้ยต้อง
แยก นับก่อน
เข้ามาห้ามก่อนไปลุยต่อ ฟิลยังสู้ครับโอ้รัวหมัดไปโอ้โห อัดก้านคอโอ้โห โดนครับ
ไหวไหมดูดิ
ฟิล มาต้องเช็คก่อนว่า จะยังไงโอ้โดนอีก
พอแล้ว
เอ้า ดูภาพอีกทีนึงครับ
พอแล้ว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 
อัดขวา แล้วก็ต้องเข้ามาเช็คอาการ
พอแล้วพอแล้ว
ยุติไหม
ไหวเหรอ โอเค
ลุยต่ออีกครับ แล้ว คู่นี้แค่2 นาทีนะครับแป๊บเดียว โอ้ยรัวหมัดครับฟิล
โอ้
โอ้อัดขวาไปโดนครับ เสพถอย อัดลำตัวและใบหน้าแล้วก็สลับครับ
พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยุติดีกว่า
ปัจจุบันในกลุ่มนคร street fight มีผู้คนหลากหลาย แล้วก็สมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเป็นการให้คำตอบไปไกลๆว่า ผู้คนในจังหวัดที่ผมอยู่นั้นต้องการที่จะลงนวม ต้องการที่จะออกกำลังกายสไตล์นี้ด้วย ซึ่งโดยปกติแล้วหลายคนเดินทาง 15 ชั่วโมงเพื่อไปกรุงเทพไปต่อยแค่ 3 นาทีกับมวยข้างถนน บางคนต้องไปถึงเชียงใหม่บ้างก็ต้องไปถึงชลบุรี เดินทางไกลมากเนื่องจากมันไม่มีจริงๆ ไม่รู้จะลงนวมกับใคร หลังจากตั้งกลุ่มออกกำลังกายแบบนี้ขึ้นมาก็มันทำให้คนในกลุ่มพัฒนาฝีมือขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้แต่รชตะเองพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆ ตั้งแต่ตั้งกลุ่มขึ้นมา รอดูพัฒนาการของรชตะรวมถึงคนอื่นๆในกลุ่มกันด้วยนะครับ และคนนี้คือ รชตะ